ภายในปี 2025 จะมีแฟนไหม
นี่มองว่ายังไม่มีเพราะว่า
ไม่ว่าจะมีใครไม่ว่าจะมีใครเลิกหมดไม่มีคู่ชีวิตเพราะว่า เห็นไหม
อุ้ยมาแล้ว
เห็นไหมล่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ TalkAFriends แก๊งนี้มีเรื่องเล่า รายการชวนเมาที่จะมาเล่าประสบการณ์ แล้ววันนี้อยู่กับฟ้าประภาวรินจุงจันทร์รับหน้าที่เป็นพิธีกรในการดำเนินรายการค่ะสำหรับ EP นี้นะคะเหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในความลึกลับน่าค้นหาชอบในการทำนายชีวิต และนี่ก็คือตอนแก๊งนี้มีเรื่องมู แล้ววันนี้นะคะอยู่กับแขกรับเชิญ4ท่านของเราเป็นแก๊งสายมูนั่นเอง ขอเชิญแต่ละคนแนะนำตัวได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะแซนวิชนะคะ Mass Comm ปี 4 ค่ะเป็นแชมป์ The Voice อูกันดา 5,000 สมัยค่ะชอบมูเตลูมากเป็นแชมป์ได้เพราะมูเตลูค่ะ
สวัสดีค่ะเส้นไหมปี3เรียนรัฐศาสตร์ค่ะน่ารักเรียบร้อยพูดน้อยขี้อายชอบทำขนมชอบดูดวงเป็นชีวิตจิตใจเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนายสแมทคอมปี2นะคะดูดวงหลังอาหารเช้ากลางวันเย็นเดี๋ยวเจอเลย
เออ
สวัสดีค่ะน้องเลิฟนะคะ Mass Comm ปี3ค่ะก็ตอนนี้นะคะก็เป็นหมอดูด้วยยูทูบเบอร์ด้วยแล้วก็ เราชอบดูดวงด้วยนะคะก็ใช้ดูดวงเนี่ยนำชีวิตเราดวงร้อยการกระทำหนึ่งแล้วก็สวย1,000ค่ะ
อืม
เออเออเออยังไงล่ะ
เรียกได้ว่าแต่ละคนเชื่อแล้วว่าเป็นแก๊งสายมูจริงๆ หลังจากที่ได้รู้จักแขกรับเชิญของเราทั้ง4ท่านเรียบร้อยแล้ว เห็นได้ว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นสายมูมากจริงๆ ก็เลยอยากรู้ว่าแต่ละคนอยากเข้าสู่วงการมูเตลูได้ยังไงบ้างคะเดี๋ยวเริ่มที่พี่แซนได้เลยค่ะ
ของพี่เนี่ยพี่จะเริ่มจากใช้คำว่าข้าวไข่เจียวเป็นเหตุสังเกตได้ คือตอนนั้นเนี่ยอยู่ม.1 แล้วคราวนี้ก็ไปต่อคิวซื้อข้าวไข่เจียวปกติของเราใช้ชีวิตปกติคราวนี้ข้าวไข่เจียวหกซึ่งไอ้ที่หกไม่ใช่ไข่เจียวแต่เป็นไอ้ตัวที่เป็นผักต้นหอมหมูแฮมแครอทพวกนั้นน่ะคือเราทำของเขาหกทั้งร้านเลยคือเทกระจาดอะ
อ๋อ
คือเทกระจาดอะคว่ำมาเลยแล้วก็ตายละแล้วเราทำยังไงดีคือมันหกมาใส่เท้าเราแล้วเราก็เลย โอเคเหยียบไว้เหยียบให้มิดคือห้ามมีใครเห็นทั้งนั้นว่าเราเป็นคนทำแล้วเรากลัวมากตอนนั้นกล้องวงจรปิดเรากลัวมากเขาจะจับได้แล้วจะเอาไปประจานหน้าชั้นเรียนซึ่งก็เลยตอนกลางคืนก็เลยทำการมูเตลู อธิษฐานคือการมูเตลูของพี่คือการอธิษฐานขอพรว่า ขอให้ครูจับไม่ได้ขอให้กล้องวงจรปิดไม่ต้องเห็นขอให้ช่วงเวลานั้นน่ะไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วซึ่งพี่อธิษฐานหนักมากทั้งคืนไม่ได้นอนพอตื่นเช้ามารอด พี่ก็เลยเฮ้ยมันเป็นเรื่องจริงอ่ะมันเป็นเรื่องจริงอะเราสามารถมูเตลูแล้ว เรารอดจากการโดนประจานอ่ะ
แล้วหลังจากนั้นเราก็ออกจากวงการมูเตลูไม่ได้อีกเลย
ถูกต้องจนถึงทุกวันนี้
ฉันว่ามันมีคนมาเก็บแฮมเก็บผักหอมผักหอมชีอะไรไป
จบไปที่พี่แซนแล้วเรียกได้ว่าข้าวไข่เจียวเป็นเหตุสังเกตได้เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คุณเส้นใหม่กันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับคุณแซนก็คือข้าวไข่เจียวเป็นเหตุสังเกตได้แต่สำหรับใหม่ก็คือความฮอตเป็นเหตุสังเกตได้เนาะก็คือตอนปีหนึ่งนะคะเราเข้ามามหาลัยก็คือตอนมัธยมเราก็มีแฟนบ้างแต่ว่าพอเข้ามหาลัยระยะห่างมันก็ทำให้เราเลิกกันแล้วพอหลังจากนั้นนะคะใหม่ก็ได้เล่นโซเชียลถ่ายบาบาบาก็ทำให้มีคนคุยหลายคนหน่อยแต่ว่าเราเลือกไม่ได้
อุ้ย เออ
พอเลือกไม่ได้เราทำไงเราก็เลยต้องไปดูดวงค่ะก็คือหมอดูคนแรกเขาก็ทักว่าเราจะได้คบกับคนนี้แต่เราไม่ค่อยชอบอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเราจะต้องเปลี่ยนหมอดูค่ะก็เปลี่ยนหมอดูไปเรื่อยๆจนได้คนที่เราชอบค่ะซึ่งพอหลังจากดูดวงเสร็จหมอดูคนสุดท้ายที่ทักตรงใจเราเสร็จปุ๊บก็คือได้คบกับคนนั้นจริงๆค่ะ
ฮะอันนี้คือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆกันหรอ
ถูก
เอาว่าจบรายการนี้เดี๋ยวหนูขอไปขอ contact ไม่หมอคนนั้นหน่อยนะคะ
ได้
ฉันก็ดูให้ได้แกถ้าแกบอกว่าแกชอบคนนี้
เลยค่ะ
ฉันดูฉันบอกให้คนนี้แหละเลิศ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 เลย
เดี๋ยวเรามาต่อที่คนที่สามละกันเป็นคุณไนท์ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
คนนี้พี่พีคเลยพี่พีคเลย
ไว้
เรื่องพีคเลย
จุดเริ่มต้นเลยนะคะก็คือในวัยเด็กมีครอบครัวสายมูอยู่แล้วเพราะว่าใกล้ๆบ้านจะมีตำหนักพ่อแก่อยู่นะคะแล้วก็เขาก็จะพาเราไปสะเดาะเคราะห์ไปเสริมดวงตั้งแต่เล็กเลยค่ะก็เลยมีความปลูกฝังทางด้านสายมูอยู่แล้วนะคะแล้วพอเราโตขึ้นมาเราก็เจอศาสตร์ตะวันตกมากขึ้นที่เห็นบ่อยๆเลยก็คือไพ่ยิปซีเราก็เลยเริ่มจากการดูดวงผ่านเว็บไซต์ยิปซีออนไลน์อยู่นะคะแล้วก็ เปลี่ยนมาเป็นดูเองเลยค่ะเพราะว่าดูบ่อยจนรู้ความหมายของไพ่ใบนั้นค่ะ
อุ๊ย เลิศจัง
ตื่นเต้นเนาะคืออยากจะดูเป็นบ้างแต่ทำไม่เป็น
เออ เออ
เอาไงดีพี่เลิฟคะเดี๋ยวพี่เลิฟเข้าสู่วงการสายมูได้ยังไงบ้างคะ
เอาจริงๆทุกคนพูดมาเนี่ย ดิฉันก็เคยผ่านมาหมดแล้วเคยดูเองด้วยนะคะตัวเด็กๆแบบซื้อหนังสือมา แล้วแถมให้ก็มานั่งดูเองนะคะเออแต่ว่าตอนนั้นอะคิดว่ามันดูแบบไม่ได้จริงจังมากแบบว่าก็ดูดูดูแอบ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 ไปแต่พอมาจริงจังเนี่ยน่าจะช่วงตอนม.6 จะขึ้นปีหนึ่งเออตอนนั้นแบบว่าอยากที่จะติดมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เออก็เลยไปดูดวงหน้ามอเลยเพราะคิดว่ามันน่าจะลิงก์กันได้ มันใกล้ไงใกล้มอซอไงเออมันน่าจะแบบว่า ดูไม่ได้แบบว่าไม่น่าจะยากมากเออก็ไปดูตอน19 บาทตอนนี้ปรับเป็น99 บาทแล้วแพงจัง <laughs> เออก็ไปดูแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวติดเลยนะคะรอบสองรอบโควต้าเออแล้วก็ดูแถมเรื่องอื่นด้วยความลงความรักอะไรไปเออก็แอบตรงเป็นแอบด้วย <laughs> ไม่ได้ตรงแบบตรงๆแต่เป็นแอบตรงแล้วก็ติดจริงแล้วก็รู้สึกว่าอุ๊ยการดูดวงเนี่ยมันเหมือนมันแฮกระบบมาก หนังสือไม่ต้องอ่านก็ได้แต่ว่าเราดูดวงเราจะติดเนี่ยแหกระบบเวอร์ก็เลยเนี่ยแหละเลยชอบดูดวงมาจนถึงตอนนี้ใช่ค่ะ
เออ
จนเราฟังมาทั้ง4ท่านแล้วเรียกได้ว่าการเข้าสู่วงการสายมูแต่ละคนก็แตกต่างกันไปเริ่มต้นที่พี่แซนเป็นข้าวไข่เจียวแล้วแถมมีหอมมีอะไรติดรองเท้ากลับบ้านไปด้วยคือหลอกหลอนมากต่อพี่เส้นใหม่เป็น
มีแถมอีก
ดูดวงไม่ถูกใจเปลี่ยนหมอดูค่ะคือไม่ถูกใจเราก็เปลี่ยนหมอดูกันไปเลยอ่ะแล้วก็เป็นคุณไนนะคะก็ตั้งแต่เด็กกันไปเลยแล้วส่วนคุณเลิฟเนี่ยอยากติดมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ดูดวงหน้ามอกันไปเลยเรียกได้ว่าลิงก์กันเคยเดียวกัน
เออเคยเดียวกันไง
ก็เอาอย่างนั้นไปเลย
ใช่
ทีนี้ก็เลยอยากจะมารู้ว่ามุมมองแต่ละคนเนี่ยต่อสายมูเตลูเป็นยังไงบ้างคะเดี๋ยวเริ่มที่คุณแซนวิชได้เลยค่ะ
สำหรับแจนก็การมูเตลูเนี่ยมันเหมือนทำให้เราสบายใจเพราะว่าเราเป็นคนคิดมากแบบมากๆกอไก่29ล้านตัวเราคิดมากแล้วก็เราหาทางออกให้กับปัญหานั้นไม่ได้ซึ่งสิ่งหนึ่งที่พยายามจะแก้ไขปัญหาต่างๆก็คือการมูเตลูแล้วซึ่งมันได้ผลจริงๆทุกครั้งด้วยเราก็เลยเชื่อในสายการมูเตลูมาก
เดี๋ยวต่อที่คุณเส้นไหมได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับใหม่นะคะใหม่คิดว่าการดูดวงมันคือวิจารณญาณของเราแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของเราเราไม่ได้บังคับให้ใครมาเชื่อเหมือนเราขนาดเรายังไม่ค่อยเชื่อหมอดูคนแรกคนที่สองหรือคนที่สามเลยก็คือดูเพื่อความสบายใจหรือว่าดูเป็นงานอดิเรกของใหม่ค่ะ
มาต่อที่คนที่3คนนี้เขามีประวัติมาตั้งแต่เด็กแล้วเนาะเดี๋ยวลองฟังกัน
พี่พีกเลยพี่พีกอีก
สำหรับมุมมองในการดูดวงของไนส์นะคะก็คือคำทำนายที่ได้มามันจะเป็นในช่วงของอนาคตใกล้ๆนะคะซึ่งเราสามารถนำคำทำนายนั้นมาเป็นคำเตือนหรือว่าสิ่งที่เราต้องระวังเพื่อไม่ให้ความเลวร้ายนั้นมันเกิดขึ้นค่ะแล้วก็เราสามารถดูสิ่งที่ต้องปรับปรุงและก็พัฒนาได้ด้วยค่ะ
ปิดจบที่คนสุดท้ายค่ะคุณเลิฟเป็นยังไงบ้างคะมุมมอง
ทุกคนจริงจังมากนะคะ <laughs> โอ้อาสาดิฉันนะคะรู้สึกว่ามันคือเหมือนกันอะไรนะวิจารณญาณ
วิจารณญาณ
วิจารณญาณเนาะ ว่ามันเป็นความเชื่อส่วนตัวส่วนบุคคล ดิฉันก็ดูเอาจริงๆเนี่ยดูดวงทุก6 เดือนเลยนะใช่แบบว่าตั้งแต่ปีหนึ่งจนตอนนี้ปีสามก็ดูทุก6 เดือนเลยดูเรื่อยๆดูเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ คุณนายบอกว่ามันเป็นแบบว่าถ้าสมมติมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเนี่ยเราก็จะได้รู้ตัวว่าถ้ามันเกิดขึ้นเรื่องแบบนี้จริงๆเราจะได้ทำใจไว้ได้แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ดีเนี่ยก็ทำใจไว้ว่าเจอเรื่องดีละ
หลังจากที่ได้รู้มุมมองของทั้ง4คนแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าก็มีมุมมองที่แตกต่างกันไปเนาะแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องใช้วิจารณญาณจักรยานในการดูด้วยนะคะในแต่ละรอบเนาะสำหรับวันนี้นะคะเรียกได้ว่าพิเศษสุดๆเพราะว่าเรามีเจ้าแม่แห่งการดูดวงของเราคุณไนท์นั่นเองจะมาดูดวงให้ทั้ง4ท่านวันนี้ก่อนอื่นอยากรู้ว่าคุณไนท์เนี่ยเริ่มต้นการดูดวงได้ยังไงคะ
ค่ะส่วนตัวก็เริ่มจากการที่เราเข้าใช้บริการเว็บไซต์สุ่มไพ่ยิปซีเพื่อทำนายออนไลน์นะคะแล้วก็เราก็เกิดสงสัยในความหมายของไพ่แต่ละใบจากนั้นเราก็เริ่มซื้อหนังสือไพ่ยิปซีมาเพื่อดูดวงให้ตัวเองเลยค่ะ
แค่รู้วิธีแล้วว่าเขาเข้าสู่การดูดวงได้ยังไงทีนี้ ไหนขอให้คุณไนท์เนี่ยสาธิตให้ดูได้ไหมคะ
วันนี้ไนท์ก็จะมาสาธิตการดูดวงให้ทุกคนดูกันนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล และอุปกรณ์ในการดูของเราก็คือไพ่ยิปซีสำรับ 78 ใบนั่นเองค่ะ ขั้นตอนก็คือสับไพ่ก่อนนะคะ แล้วก็เราจะให้แขกรับเชิญถามคำถามมาได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราเริ่มต้นคำถามแรกที่คุณแซนวิชละกันค่ะ
ว้าย
ตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นอะ
คำถามแรก อยากรู้ว่าในปี 2025 เนี่ย แซนมีเกณฑ์จะได้เปลี่ยนแฟนไหมคะ
มีเกณฑ์จะได้เปลี่ยนแฟนไหมหยิบใบแรกขึ้นมาเลยค่ะ ไพ่ที่ได้นะคะ คือไพ่ราชาดาบนั่นเองค่ะ เป็นไพ่ของคนที่มีวุฒิภาวะสูง และมีความเป็นผู้ใหญ่สูง หนูว่า คนนี้ดูมีความมั่นคง แล้วก็มีเหตุผลสูงถึงแม้ว่า จะมีความเย็นชาเป็นราชาที่มีความอีโก้ แต่จริง ๆ แล้ว เขาก็มั่นคงในรักแล้วก็รักจริงนะคะ หนูว่ายังไม่ได้เปลี่ยนค่ะ
คือดีใจได้ไหม คือดีใจได้ไหม
อ้าวแล้วถามอย่างนี้มีอะไรหรอ
เริ่มเลยไหมเริ่มดีใจเลยไหม
เออ
คือเขามีความเป็นหัวหน้าครอบครัวสูงมากหนูว่าฝากไปได้ฝากการดูแล
ฝากชีวิตไว้ได้
อันนี้ นี่ว่าแม่น
ถูก
อันนี้แม่นอันนี้พูดอย่างนี้แม่นเลย
เดี๋ยวเรามาวัดว่าแม่นไม่แม่นแม่นแม่นไม่แม่นที่คุณเส้นใหม่ละกัน
เออ
คุณนายคิดว่าหน้าอย่างใหม่จบไปนานไหมคะกว่าจะได้แต่งงาน
วายเด้งขึ้นมาหนึ่งใบ
ไม่ได้
โอ้ยสองใบ อาไพ่ที่ได้อาไพ่สูงมาอีกหนึ่งใบค่ะ
ไม่ได้นะคะ
ค่ะ ไพ่ที่ได้มี Judgment Justice แล้วก็6ถ้วยนะคะ6ถ้วยนี้แสดงถึงระยะหน่วยเป็นปีนะคะ6ถ้วยก็เท่ากับ6ปีค่ะในระยะ6ปีหลังจากเรียนจบหรือว่าตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะคะแล้วก็เงื่อนไขเป็นไพ่เงื่อนไข Justice แล้วก็ไพ่เป็นคู่เวรคู่กรรมนะคะก็คือคนที่ทำบุญร่วมกันมาตั้งแต่อดีตชาติค่ะเพราะว่าไพ่6ถ้วยหมายถึงอดีตชาติได้ด้วยค่ะนั่นแสดงว่าคนที่จะได้แต่งงานในระยะ6ปีนี้ต้องเป็นคู่บุญคู่กรรมกันหรือว่าเน้นทำบุญเยอะๆแล้วก็จะได้คู่ที่ดีมากเลยค่ะในระยะ6ปีนี้
โอเคค่ะไปทำบุญเลยค่ะ
พี่สมัยอยากแต่งงานแล้วเหรอคะ
อยากแต่งวันนี้เลย
โอ้โห อะไรแต่งกันออกไปก่อน
อยากเป็นเจ้าสาว
อ่ะเดี๋ยวเราจบที่คุณเส้นไหมจบที่คุณเลิฟดีกว่าว่า
เออ
ยังไงคะอยากถามอะไร
งานอยากรู้ว่า เฮ้ย
เฮ้ยเขามีกระซิบด้วยอ่ะ
<laughs> อยากรู้ว่า ภายในปี 2025 จะมีแฟนไหม
เริ่มรับอย่าเสียวอย่าตื่นเต้นสิ
เฮ้ย
นี่มองว่ายังไม่มีเพราะว่า
หรือพีคแหละ
ไพ่ ไพ่ที่ได้นะคะเป็นไพ่เจ็ดถ้วยเป็นไพ่ช่างเลือกนะคะก็คือ
เลือกได้
อาจจะเป็นเราที่เลือกมากหรือว่าอาจจะเราอาจจะเจอคนที่เลือกมากแล้วหรือว่าเจอคนเจ้าชู้ที่มีตัวเลือกเยอะก็เลยมองว่าในระยะปีนี้ใช่ไหมคะ
อืมลูก
ยังไม่มีใครค่ะก็คือ
เกี่ยวละ
ยังแบบว่ายังเป็นช่วงเวลาแห่งการเลือกอยู่ค่ะ หรืออาจจะเจอคนเจ้าชู้มาเล่นกับใจก็ได้ค่ะไพ่ใบนี้
โอ้ย
เอาเป็นว่าถือว่าคุณเลิฟเนี่ยเป็นคนสวยเลือกได้แล้วกันเนาะหรือว่าจะมีใครมาเลือกก็มาได้นะคะเพราะว่ายังว่างอยู่
เออ ค่ะ อ่ะเลือกใหม่ได้ไหม <laughs> มาเลือกกันได้ไหม
เอาจนกว่าจะได้
เออเออ
มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วอยู่กับเกมวัดใจตอนนี้คำถามอยู่ในมือฟ้าเรียบร้อยแล้วค่ะเราจะสุ่มคำถามขึ้นมาแล้วก็ให้แต่ละคนเนี่ยยกมือแย่งกันตอบได้เลยว่าคิดว่าเรื่องไหนเนี่ยเป็นเรื่องของใครไม่รีรอเนาะอ่ะเดี๋ยวมาคำถามแรกเลย มีคุณแซนแอบส่งสายตามาหาเราหรือเปล่าคะ คำถามแรกเนาะ หมอดูทักว่าอย่าดูดวงเรื่องผู้ชายหลายคนมันจะเพี้ยน
คุณเส้นใหม่ค่ะ ก็เปลี่ยน
แต่หมายคิดว่าเป็น
หมอดูผู้ชาย
หมายคิดว่าเป็นคุณเลิฟรักค่ะเพราะว่าคุณเลิฟรักยังไม่มีแฟนแล้วก็ดูเรื่องความรักคือจะจัดเต็มมาก
เฮ้ยมันแอบด่ากันต่อ <laughs> ยังไงดี
คือลังเลอะระหว่างเส้นใหม่กับเลิฟรักแต่ขอตอบเส้นใหม่ละกันเพราะว่าเป็นสาวฮอตมาตั้งแต่แรกแล้ว
อ่า
นี่ขอตอบคุณเลิฟค่ะเพราะว่าคุณเลิฟดูเป็นสาวเจ้าเสน่ห์น่าจะมีผู้ชายให้ดูดวงเยอะ
เออ โอเคนี่ชมละโอเคพี่พอใจ
เอาเป็นว่าตอนนี้ทุกคนเล็งไปที่คุณเส้นไหม
<laughs> ไม่พอใจละ
ไหนแถลงการณ์เลยค่ะว่าจริงหรือเค้ก
ตอบง่ายๆเลยว่า จริงค่ะก็คืออย่างที่บอกไว้ตอนช่วงแรกๆนะคะว่าตอนเข้าก็คือเราความฮอตเป็นเหตุสังเกตได้ก็คือเราคุยหลายคนค่ะก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนเป็นยังไงก็คือดูทุกคนไปเลยค่ะว่าใครใช่หรือไม่ใช่สรุปก็ใช่บ้างไม่ใช่บ้างถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็ดูจนกว่าจะถูกใจเลยค่ะหมอดูก็บอกว่าอย่าดูหลายคนได้ไหมมันจะเพี้ยนหรือว่าหมอเขาขี้เกียจก็ไม่รู้
จบไปแล้วนะคะที่คำถามแรกบอกเลยว่าเปิดมาคำถามแรกก็พีคแล้ว
เพียนจะว่าเพียน <laughs> เออ
และคำถามที่สอง
ยังไงล่ะ
จะเป็นใครคะรู้สึกว่า รอบนี้คุณเลิฟจะส่งสายตามาหาเรา ตื่นเต้นอะ
เฮ้ย
ยัง
อย่า
เคยโดนหมอดูทักเพราะใช้วอลเปเปอร์มูซาตาน
คนไหน คนไหนชัวร์ แกดูลึกลับไง ฉันดูจาก smoky eye ที่ตา ดูเป็นไปได้อยู่
หมายก็ว่าคุณไนท์เหมือนกันค่ะเพราะลุคเขาให้แบบการแต่งตัวการแต่งหน้าอะไรอย่างนี้ก็โอเค
ก็ body มันให้อ่ะ
ได้
ว่าคุณนายเหมือนซาตานเหรอคะ
คิดว่าคุณไนท์เหมือนกันเพราะว่าคุณไนท์ ดูสนใจอะไรแบบเนี้ย
เออ
เออก็เลยน่าจะตั้งวอปเปอร์เป็นซาตานอะ
คุณนายว่าใครคะ
อ่ะคุณไนท์อะค่ะ
เหมือนกับว่าเมื่อกี้เราจะได้เฉลยเรียบร้อยแล้วว่าสรุปคือจริงไหมคะ
จริงค่ะเพราะว่าตอนนั้นไปดูดวงแล้วหมอดูเขา ทำพิธีบูชาครูก่อนใช่ไหมคะแล้วเขาก็เหมือนเห็นออร่าสีดำๆรอบๆตัวเรา
โอ้
แล้วเขาก็ถามว่ามีอะไรติดตัวมาไหมเราก็เปิดวอลเปเปอร์ให้เขาดูเพราะว่าวอลเปเปอร์เราเป็นรูปซาตานค่ะ
เออ
เหมือนเขารับรู้ถึงพลังงานของซาตานได้
เรียกได้ว่าลึกลับและน่าค้นหาจริงๆไปต่อไม่รีรอคำถามที่สามละกันอะเหลือแค่สองอันละยังเหลือใครอีกยังไม่ได้ตอบ
โอ้ ก็ไม่แซมก็เลิฟรัก
คำถามที่สามนะคะคือเคยโดนทักว่ามีคนตามมารออยู่หน้าบ้าน
คุณเลิฟค่ะเพราะว่าสวยจนอาจผีอาจจะเดินตามไปถึงบ้าน
เฮ้ยอันนี้ชมไปปะ
อันนี้ถือว่าเป็นคำชม
ก็ดีดีคำชมที่ดี
หมายคิดว่าเป็นคุณเลิฟเหมือนกันค่ะเพราะเขาพูดเก่งอาจจะไปพูดอะไรนอกบ้านเงี้ยเขาก็เออโอเคน่าอยู่ด้วยเนาะก็ตามมา
น่าอยู่ด้วยดีใจไหมคะมีคนอยากอยู่ด้วย
ก็น่าจะยังดีอยู่ค่ะ
คิดว่า ก็ต้องเป็นคุณเลิฟอยู่แล้ว เพราะว่าสองคนตอบไปแล้วแล้วก็เหลือเราสองคนก็ใครจะมา
คือออร่ามัน
ออร่ามันได้ ออร่ามันได้
ออร่ายังไง
ออร่าดึงดูด
มีคนตามมาหน้าบ้าน
อ๋อออร่ามีคน
ผี
แม้กระทั่ง
ตาม
นี่ก็คิดว่าเป็นคุณเลิฟเหมือนกัน
โอเค
ไหนแถลงการใช่ไหมคะ
อ่ะจริงค่ะแต่ไม่ใช่คนนะ <laughs> ไม่ใช่คนใช่อะแอบเล่าแบบว่านิดนึงตอนนั้นอะจะไปเที่ยวภูเก็ตจองตั๋วไว้10,000ไปภูเก็ตแล้วแบบว่าตกเครื่องตอนเช้าก็เลยแบบว่าแต่ว่าไปภูเก็ตต้องเป็นเชียงใหม่กรุงเทพกรุงเทพภูเก็ตเนาะเออที่จริงมีบินตรงแต่ว่าขี้เกียจเออก็เลยเป็นอย่างนี้สรุปตกเครื่องตอนเช้าก็เลยต้องไป
อ้าว
flight ตอนเที่ยงแทนแต่ทีเนี้ย flight มันแทบจะชนกันตอนนั้นอะ กรุงเทพไปภูเก็ตบ่ายสามแต่บ่ายสามยังบินอยู่บนฟ้าอยู่เลย กำลังบินก็คือบินบนฟ้าอยู่เลยจะทันไหมก็เลยบนแอบบนในใจว่าเออถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงโอ้ยอย่างนี้เลยนะว่าถ้ามีจริงเนี่ยขอให้เราทัน flight นี้หน่อยได้ไหมแล้วก็ทันจริง
เออ
เออ flight delay เลยอะไรเงี้ยแล้วเราบอกว่าถ้าทันเนี่ยเราจะไปไหว้สักที่หนึ่งอะไรเงี้ยที่ภูเก็ตลืม ใช่ แล้วเขาก็ตามมาแบบหมอดูแบบเดินมาแล้วก็ท้าบอกว่าเนี่ยมีคนตามมานะรออยู่ตรงหน้าบ้านแบบนี้เลย
โห อันนี้
แล้วเพิ่งสั่ง KFC เอาไว้
คุณรู้
ก็ไม่กล้าเดินออกไปเอาเลยใช่เขาบอกว่าต้องไปแก้นะถ้าไม่แก้อะแบบไม่ไปไหว้นะอะไรเงี้ย จะแบบว่าเขาจะมาทำให้เราเจ็บตอนนั้นก็ล้มลมด้วยเข้าโรงพยาบาลด้วย
อกหักด้วย
น้องคนอกไม่มี
อืม
เออใช่แล้วก็เลยจองไปแก้
แล้วทุกวันนี้ไปแก้ยัง
แก้แล้วครับคุณแม่กลัวกลัวแก้แล้วกลัวกลัว
แก้แล้ว แก้
พอมาถึงคุณเลิฟแล้วเนี่ยคือคำตอบแอบช็อกทุกคนแบบฮะเกิดอะไรขึ้นนะ
เออ
คำถามสุดท้าย
ไม่ต้องเดาแล้วมั้ง
เอ้ยไหนเราลุ้นคำถามก่อนไงว่า
อ่ะรู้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 
ของคุณฟ้าหรือเปล่า
เราจะได้คำถามอะไร อาจจะเป็นพิธีกรก็ได้นะคะว่าไม่ได้
อ้าว
หมอดูทักว่าจะเป็นคนไม่มีคู่ชีวิต
ใช่เป็นเรื่องของแฟนเอง น่ากลัวไหมคือหน้าอย่างเราเนี่ยเหรอจะเป็นคนที่หมอดูทักว่าจะไม่มีคู่ชีวิต
จริงสวยขนาดนี้
ประจักษ์
ก็มันเป็นเรื่องจริงเพราะว่าตอนนั้นเราไปดูดวงใช่ไหมดูดวงแล้วหมอดูเขาก็ทักว่าเนี่ยน้องผู้หญิงคนนี้จะเป็นคนที่ไม่มีคู่ชีวิตซึ่งตอนนั้นเราก็เชื่อนะเพราะว่าไม่ว่าจะมีแฟนเป็นคนไหนเราก็เลิกหมดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเรา เอาพูดกันตรงๆเรายังหาคนที่คลิกไม่ได้แต่ว่าคนปัจจุบันนี้ก็โอเคนะก็ดูไปเรื่อยๆเออแต่เราก็ยังคงมีวิธีอยู่ก็คือหลังอายุ25ถ้ามีเนื้อคู่มาหาเราจริงๆหรือเราไปเจอเนื้อคู่จริงๆอันนี้จะมีโอกาสที่จะได้เจอเนื้อคู่แต่ถ้าสมมติว่า ไม่มีเนื้อคู่มาหาเราคือไม่มีเนื้อคู่ประตูถัดไปอ่ะเราไม่มีโอกาสเจอรักเนื้อคู่ชีวิตนี้อยู่เป็นโสดคนเดียวเป็นโสดให้ผู้ชายเสียดายเล่น
โอเค
เรียกได้ว่าอาจจะเป็นโสดคู่กับคุณเลิฟ
ไม่เอา
จะมีแล้ว
ขอมีแฟนใช่
เราจะมีแฟนแล้ว
อยากมีแล้ว
หรือในอนาคตอาจจะเป็นแฟนกันเลยล่ะ
เฮ้ย
ก็เรียกได้ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการดูด้วยนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้รายการของเรา EP นี้ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้ง4ท่านมากๆเลยแล้วก็สำหรับรายการแก๊งนี้มีเรื่องเล่า EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรพาใครมาอย่าลืมรอติดตามชมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
เป็นแชมป์ The Voice ยูกันดา 5,000 สมัยค่ะ ชอบมูเตลูมาก เป็นแชมป์ได้เพราะมูเตลูค่ะ